ช่วง Star Variety
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับช่วงของ Star Variety ในวันนี้นะคะ กวางอยู่ที่นี่ค่ะสวนสนุก Dream World นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาทำกิจกรรมนะคะดีๆนะคะกับศิลปิน AF นะคะในงาน Happy Family Day นะคะซึ่งก็จะเป็นการพาครอบครัวนะคะของน้องๆที่ผู้พิการนะคะไม่ว่าจะเป็นทางใบหน้าหรือว่าโรคปากแหว่งเพดานโหว่นะมาทำกิจกรรมกันในวันนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยทีเดียวเดี๋ยววันนี้เราไปดูภาพกิจกรรมรวมไปถึงพูดคุยกับศิลปินกันค่ะ
บางอย่างยังขาดและหายไป และนั่นก็คือเธอใช่ไหม ที่มีความหมายเติมเต็มอีกครั้งของใจ Oh that is you แค่ทำตามหัวใจ ทำไมต้องเหมือนใคร คงจะมีใครคนนั้นที่รอจะเจอและเธอเดินมาเพื่อฉันแสนล้านพันหนึ่งเดียวเท่านั้นคือเธอ ทำให้หัวใจของฉันได้เจอจุดหมาย ในสักวันฉันคงได้เจอ โอ้สักวันฉันคงได้เจอ Hey สักวันฉันคงได้เจอ และแม้จะทำได้อย่างใจอะไรที่ต้องการแต่ก็เหมือนบางอย่างยังขาดและหายไป และนั่นก็คือเธอใช่ไหม ที่มีความหมายเติมเต็ม จากนี้หัวใจของฉันได้เจอจุดหมาย ฉันจะมีแค่เพียงแต่เธอ
พูดถึงกันหน่อยกิจกรรมวันนี้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับงานวันนี้นะคะก็จะเป็นงานมามอบความสุขให้กับน้องๆค่ะผู้เป็นเด็กพิเศษกับใบหน้าแล้วก็กระโหลกศีรษะค่ะใช่ซึ่งเปรียบเสมือนการชดเชยงานวันเด็กให้กับน้องๆแล้วกันเพราะว่าช่วงงานวันเด็กเนี่ยน้องๆไม่ได้ฉลองหรือว่าสนุกสนานกันเลยวันนี้ก็เลยเป็นการชดเชยมาที่ Dream World ค่ะ
ใช่ครับผมก็ คือ เรียกได้ว่าเด็ก AF วันนี้ก็ เหมือนว่าได้มามอบความสุขให้น้องๆเขาเนาะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับผม
เป็นไงเห็นรอยยิ้มน้องๆสนุกสนาน กัน
โอ้ย
อิ่มใจไหม
มันปลื้มอะ
คือปกติเราทำให้ใครยิ้มเราก็ดีใจแล้วอะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าแบบพอมาทำให้น้องๆแบบเด็กพิเศษแบบ
อืม
เขาดีใจแล้วแบบน้องเขาเหมือนแบบไม่ได้รับความสุขจากภายนอกบ่อยนักอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่นานๆทีจะได้ออกมาอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
ใช่แล้วเราแบบเป็นส่วนหนึ่งเป็น
อืม
ส่วนในความทรงจำของน้องๆเขาก็ถือว่าดีมากๆ
ใช่ค่ะ
โสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะ200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาจอยย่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 อยโอ้ยเซ็งเด่นเธอตัวแม่เต็มเต็ม เจ็บอกซ้ายเลยลงมาตอมลูกมากถูกคนสวยมาโยนความหวังให้ยากพอตี 2เวลาความโสดเธอก็หมดแล้วอยากคิดจะต่อเวลาให้ยากอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตี 2เธอแฟนไม่มีถ้าอยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไป
พูดถึงกิจกรรมวันนี้ค่ะพาเพื่อนๆมา
ก็วันนี้นะฮะผมคชาแล้วก็ยังมีเพื่อนๆจาก True Fantasia ไม่ว่าจะเป็นน้องปอ น้องไบรท์น้องเนสนะฮะก็มาร่วมกับ ร่วมกับกิจกรรมสุขสันต์วันพบปะครั้งที่ 4 หรือ Happy Family Day นะฮะดีใจมากๆเลยที่พวกเรา True Fantasia เนี่ย ได้เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ได้มามอบความสุขให้กับน้องๆวันนี้
ค่ะวันนี้เตรียมอะไรมาโชว์น้องๆบ้าง
ก็แน่นอนฮะว่าวันนี้เราจะมีเพลงมาร้องให้น้องๆฟัง อย่างผมก็จะมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมแล้วแต่จะคิดมา
วันนี้เห็นว่าต้องพาน้องไปเล่นเครื่องเล่น
ใช่ครับผมเป็นคนหนึ่งที่เอาจริงๆไม่เล่นเครื่องเล่นนะ แต่พอดูรายชื่อเครื่องเล่นแล้วแบบโอเคพี่พาน้องลุยได้อะไรประมาณนี้
มีโปรโมชั่นดีๆ ความโสดแบบเนี้ยไม่มีมาปล่อยบ่อยไม่ได้มาเช็คเรตติ้งยืนยันจริงๆ
ทุกคืนอ่ะ
ไม่ได้มาอ่อยอยากขออีเมล
อ๋อเหรอ
WhatsApp ไลน์หรือ WeChat ขอร้อยให้ร้อยบอกเลย
เป็นพันละมั้ง
กิจกรรมวันนี้หน่อยเห็นมามอบความสุขกับน้องๆ
ครับผมวันนี้มางาน Happy Family Day ที่ Dream World นะครับก็เป็นงานเหมือนมอบความสุขเป็นเหมือนวันเด็กย้อนหลังให้กับน้องๆที่แบบเขาป่วยพิการ
แล้วส่วนตัวมีเตรียมซิงเกิลอะไรมาให้น้องๆ
จัดเต็มครับผมวันนี้มีสดกระปิบกระปอยมาแน่นอนครับแล้ว
ฝากถึงกิจกรรมแบบนี้หน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยน้องๆพาน้องไป
ก็ฝากถึงกิจกรรมน้องๆด้วยครับคือน้องๆกลุ่มนี้คือเหมือนเขาจะ ไม่ได้เล่นสนุกเหมือนเพื่อนคนอื่นๆตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับซึ่งถ้ามีโครงการแบบนี้เยอะๆผมว่ามันจะทำให้เด็กไม่รู้สึกแบบ ต่างจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้มันเท่าเทียมกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ความโสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อย
ไลน์มานะ
เป็นไงกันบ้างล่ะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าที่ดรีมเวิลด์ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนมากๆเลยนะคะ แต่ว่าน้องๆ แล้วก็รวมไปถึงศิลปิน AF ที่มาร่วมทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็ต่างที่จะมีความสุขนะคะ แม้ว่าอากาศจะร้อนไปนิดแต่ว่าทุกคนนั้นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ วันนี้ช่วงของ Star Variety นั้นหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
คืนนี้โทรมานะ